ซีนหนึ่งเทคหนึ่งวิเคราะห์ฮานอยธรรมดาและฮานอยพิเศษ รวมถึงฮานอย VIP งวดประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกสาม Action สวัสดีนะครับ สวัสดีเจอเจอกันอีกแล้วครับ พี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กับวันอาทิตย์นะฮะ วันหยุดวันพักผ่อนนะครับ ก็ท่านได้หยุดเสาร์อาทิตย์บ้าง ก็ได้พักผ่อนกันไปนะฮะท่านผู้ชม พี่ๆบางท่านก็อาจจะหยุดงานแค่วันเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะ วันหยุดพักผ่อนนะครับ สู้ๆกันไปครับ อย่างผมก็หยุดงานสองวันเหมือนไม่ได้หยุดนะฮะ เสาร์อาทิตย์คือต้องซักเสื้อผ้า เอ่อ ถูบ้าน แล้วก็ล้างจาน ขัดห้องน้ำฮะ อ่า แต่ละคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ แล้วผมก็เป็นโรคนอนไม่หลับด้วยฮะท่านผู้ชม ช่วงนี้ออกกำลังกายได้ดีนะ แต่คือนอนไม่ไม่ค่อยหลับครับ นอนเที่ยงคืนฝ่าจะนอนไม่ยอมง่วงอะ นอนไปหลับก็แบบกระวนกระวาย ไม่ยอมหลับครับ จะพยายามนะ คือเราก็แบบ เออกินบำรุงยาวิตามิน อะไรแบบให้มันอาหารเสริมให้มันแบบ เอ่อนอนหลับดีนะครับ ตื่นมาร่างกายสดชื่น แต่ผมก็ยังเป็นคนนอนหลับยาก เนี่ยผมเมื่อคืนผมหลับเกือบตีหนึ่งฮะ นี่ผมตื่นเจ็ดโมง ตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม ตีสี่ ตีห้า หกโมง เจ็ดโมง นอนหกชั่วโมงฮะ แต่จริงๆมันเพียงพอสำหรับร่างกาย แต่ผมว่าเราน่าจะได้นอนมากกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม ก็บอกคร่าวๆเนาะว่า <laughs> คือผมเนี่ยตื่นเช้าแล้วนอนอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะนอน พรุ่งนี้เอ่อต้องไปส่งลูกๆไปเรียนต้องนอนสี่ทุ่มกว่า คือไม่เกินนี้ครับ ก็ยังดีฝึกร่างกายไปด้วย เราอายุเยอะแล้วนะครับ ก็ต้องพักผ่อนเยอะๆฮะ เหมือนกับชีวิตเราเหมือนกันนะผู้ชม เราอยากคาดหวังนะครับ สิ่งที่เราคิดว่าจะประสบความสำเร็จ อ่า และเวลาถ้าเราทำแล้วเนี่ย มันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย เราจะเหนื่อยใจ เราจะท้อใจนะครับ เราจะแบบหมดหวัง สิ้นหวัง แต่เรายังไม่ถอยนะ ถ้าเวลาเราจะทำอะไรแล้วที่มันจะสำเร็จเนี่ย เอ่อ คือเราทำมาแล้วแต่มันยังไม่สำเร็จ มันเหลือแค่นิดเดียวนะฮะ เหมือนแบบท่านผู้ชมเนี่ย เอ่อ เอางี้ เอาคิดง่ายๆเหมือนท่านผู้ชมเนี่ย ปีนขึ้นเขาไปแล้วครับ เหลืออีกแค่ก้าวเดียวฮะท่านผู้ชม แต่เขาตัวนั้นน่ะเขากำลังทำทางอยู่ ท่านผู้ชมมาอีกนิดเดียว แค่ท่านผู้ชมรอเขาทำทางเสร็จก็ปีนขึ้นไปได้แล้วฮะ อ่า แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย คนหนึ่งเขาก็ปีนขึ้นไปได้นะฮะ เขายังไม่ทำทางครับท่านผู้ชม <laughs> อ่า แล้วเวลาถึง เอ่อ ถึงว่าท่านผู้ชมขึ้นไปเนี่ย เขากลับทำทาง มันเป็นอย่างนี้ครับ ดวงเราคนเราแต่ละชีวิตยังไม่ คือเขาเรียกว่าอะไรครับยังไม่พบกับสิ่งที่ประสบความสำเร็จเราต้องรอครับเขาเรียกว่าอะไรนะครับยังไม่สมพงษ์กันดวงยังไม่ถึงจุดนั้นนะฮะท่านผู้ชมจะเป็นแบบนี้นะ ก็คร่าวๆนะครับก็ที่สำคัญนะอย่าลืมใส่บาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับผมแล้วก็คุณเอ๋ด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ถือนะท่านใดใส่บาตรทำบุญมันเป็นเอ่อความคิดของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะฮะเราไม่สามารถบังคับใครได้ก็อย่างผมไม่สามารถบังคับพี่ๆท่านผู้ชมได้ว่าเอ่อ ทำบุญนะต้องทำให้คนที่เสียไปแล้วอย่างเดียวหรือว่าอะไรแต่ตัวผมสำหรับผมเนี่ย ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลกรวดน้ำให้ผมเยอะๆได้เลยครับอ่าผมจะได้มีสมองที่ดีนะผมว่าการมีบุญเยอะทำให้เราแบบคิดวิเคราะห์ตัวเลขได้ดีนะฮะ แต่ก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก่กันด้วยครับท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้กันไว้นะครับ BA นะวิเคราะห์ตัวเลขนะจ๊ะ ท่านใดอยากเห็นคลิปของกระผมก่อนใครกดอะไรได้ฮะกระดิ่งแจ้งเตือนเห็นทุกการวิเคราะห์นะครับลาว รัฐบาลฮานอยนะฮะและอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ผมได้คัดสรรแล้วก็ได้วิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันจ้า อ่ะ นี่ครับวันนี้วิเคราะห์ฮานอยจ้าฮานอยพิเศษ VIP วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะฮะวันอาทิตย์ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูผลก่อนนะฮะผลออกอะไรเอ่ย ก็วันนี้นอน รู้สึกหกชั่วโมงเนี่ยยังนอนไม่เต็มที่นะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่ง่วงนอนแล้วอะ แต่ร่างกายเรารู้สึกว่าอ่อนเพลียนิดๆแต่ไม่เป็นไรฮะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับออก ศูนย์หกเก้าสองสี่ สำหรับฮานอยปกตินะจ๊ะ นี่ครับ ก็ ท่านใดได้กันไหมนี่ให้หกเม็ดเดียวครับ อ่าอาจจะเจาะพลาดมีบ้างครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะ วิ่งครับวิ่งรูทหกเต็มๆให้หกเม็ดเดียวนะขอแสดงความยินดีกันด้วยกับพี่ๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับสำหรับชุดฮานอยปกตินะฮะ ต่อมาครับเรามาดูฮะอันนี้เป็นชุดฮานอย VIP ครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ ห้าสองศูนย์เจ็ดสอง จากการวิเคราะห์นะฮะก็เหมือนเดิมเมื่อวานอาจจะแบบ เจาะพลาดฮะแต่ วันก่อนก็เข้าดีเข้าดีทุกวันครับ อ่าฮานอย VIP ครับวิ่งรูทสองเต็มๆนะฮะ เด้งบนล่างนะอ่า พี่ๆท่านใดได้ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะจะรู้สามารถไปรับชมคลิปย้อนหลังกันได้นะครับถ้าเป็น เอฟ ซี ใหม่นะหรือ เอฟ ซี เก่ายังไม่ได้ดูเนาะ ก็ไปติดตามคลิปย้อนหลังกันได้ครับ อ่าแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกท่านด้วย เมื่อวานนะครับผมขอ หนึ่งแสน คอมเมนต์นะแต่ผมได้ก็ภูมิใจนะ เอ่อพี่ๆท่านผู้ชมคอมเมนต์พูดคุยกับผมหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคอมเมนต์ขอบคุณมากๆเลยครับตบมือให้กับตัวเองนะที่สามารถพูดคุยกับผมได้หน่อย <laughs> <laughs> หลายๆท่านนะก็บอกว่าชอบดูไม่กล้าคอมเมนต์นะครับไม่ต้องกลัวนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้ฮะยกเว้นเอ่อคอมเมนต์คำหยาบอย่างเดียวนะครับผมขออนุญาตบล็อกอย่างเดียวนะครับอ่าคนเราอยู่ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับก็ต้องให้เกียรติกันซึ่งกันและกันนะฮะ โอเคครับต่อมาอันนี้จะเป็นชุดฮานอยพิเศษครับ ฮานอยพิเศษออกศูนย์ สี่ สาม เก้า เก้านะฮะจากการวิเคราะห์เนี่ยคือหลุด แต่ก็ไม่เป็นไรครับมาสองน้อยคือมาสามน้อยเนี่ยหลายวันแล้วคือน้อยเนี่ยเข้ามาหลายวันมากถูกไหมฮะท่านผู้ชมก็เห็นเห็นกันอยู่นะท่านใดดูคลิปย้อนหลังหรือดูคลิปทุกวันนะครับก็จะรู้นะฮะว่าการวิเคราะห์ผมเป็นแบบไหนบ้างผมวิเคราะห์เอ่อไปตามสูตรนะครับก็แบ่งปันข้อมูลให้พี่ๆท่านผู้ชมได้รับชมเหมือนทุกวันนะฮะ โอเคครับเรามาเริ่มกันดูต่อฮะ ขออนุญาตจัดเรียงข้อมูลสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับเราก็เริ่มต้นที่ เรียงกันไปเลยนะฮะท่านผู้ชมจะได้ไม่สับสนเนาะ ฮานอยพิเศษครับออกศูนย์ สี่ สาม เก้า เก้า จากการวิเคราะห์เนี่ยคือหลุดนะฮะยี่สิบเจ็ดวันอาทิตย์จ้ะ กันยายนจะสิ้นเดือนแล้ว ก็หลายๆท่านทำงานนะครับเงินเดือนก็จะออกเนาะ ก็สามารถนำเงินไปจุนเจือครอบครัวได้นะฮะซื้อของทำบุญนะฮะด้วย ฮานอยพิเศษนะครับ ออกรอบเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ จากการวิเคราะห์ ฮานอยพิเศษวันนี้นะครับผมให้ สี่เม็ดเดียวครับชุดแรกมีอะไรกันบ้างครับ สี่ ห้า สี่ หก ปิดท้ายด้วย สี่ แปดครับนี่คือชุดแรกของฮานอยพิเศษนะฮะ เอายังเหลือได้อยู่ท่านผู้ชม ต่อมานะครับ เก้า แปด แปด เจ็ด แปด สองครับนี่คือ ชุดที่สองนะครับของฮานอยพิเศษนะฮะ สองตัวสุดท้ายจะเป็นสี่ เจ็ดนะครับ สี่ สองท่านใดวิเคราะห์ตามไม่ทันจดตามกันไปได้นะจ๊ะ การวิเคราะห์มีทั้งหมดแปดตัวเท่านั้นนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณพี่ๆท่านผู้ชมนะที่เข้ามาฟังเสียงผมขอบคุณนะครับชอบนะฮะอาจจะไม่ได้ชอบตัวเลขแต่ชอบการพูดคุยขอบคุณมากๆเลยครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับมีเงินมีทองใช้ตลอดปีนะจ๊ะสามตัวเก้า สี่ ห้า เก้า สี่ หกครับ เก้า สี่ แปดนะฮะหลักร้อยให้เก้าตัวเด่นให้สี่นะครับ การวิเคราะห์นะครับสำหรับชุดฮานอยพิเศษจบลงไปแล้ว เรามารับชมกันต่อนะฮะชุดฮานอยปกติกันเลยจ้ะ ศูนย์ หก เก้า สอง สี่ครับจากการวิเคราะห์ หกเม็ดเดียวนะฮะท่านผู้ชม วิ่งรูนนะครับสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้สำหรับที่เป็น เอฟ ซี ใหม่นะครับยังไม่มั่นใจยังไม่เชื่อมั่นผมนะฮะการวิเคราะห์มีเข้ามีหลุดนะครับเพื่อที่สนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลเวียดนามเท่านั้นนะฮะ ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกสามครับฮานอยปกตินะฮะ ผมจะเขียนเวลาบอกตลอดนะ บอกพี่ๆท่านผู้ชมว่าชุดนี้ออกรอบเวลาอะไรนะฮะ ก็อย่าสับสนนะ ฮานอยนะครับปกติ จากการวิเคราะห์วันนี้ ให้หนึ่งนะครับเม็ดเดียวฮะ อ่ะเรามาดูชุดเจาะชุดแรกกันครับมีอะไรกันบ้างครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งสองครับ ชุดต่อมาเนี่ย สองแปด แปดห้า แปดเจ็ดครับ ต่อกันด้วย หนึ่งแปด หนึ่งเก้าครับ สามตัวมีอะไรกันบ้างครับเจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งสองหลักร้อยให้เจ็ดนะครับ ตัวเด่นให้หนึ่งการวิเคราะห์ชุดฮานอยปกติเนี่ยจบลงไปแล้วจ้ะ เรามารับชมฮานอยชุดสุดท้ายคือฮานอย VIP นะครับ ผลฮานอย VIP ออก ห้าสองศูนย์ เจ็ดสองนะครับจากการวิเคราะห์ให้สองตัวเด่นนะครับ มาวิ่งรูทบนล่างกันเลยนะฮะ อ่ายี่สิบเจ็ดกันยายนครับ วันอาทิตย์นะฮะสองห้าหกสาม ฮานอยลายมือผมอาจจะไม่สวยนะครับแต่ก็ใจผมหล่อนะเหมือนเหมือนกับหน้าตาผมอะครับท่านผู้ชม <laughs> อ่าก็อย่างที่บอกครับทุกๆคลิปเลยพี่ๆเอ่อ พี่ๆท่านผู้ชมผู้หญิงสามารถหอมแก้มผมได้นะฮะอ่าสวยต้องสวยด้วยนะนี่ <laughs> โอเคนะออกรอบเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ อ่าฮานอย VIP นะครับตัวเด่นแรกให้สามครับตัวต่อมาให้สี่ครับ ชุดแรกนะฮะ สามหนึ่ง สามเจ็ด สามสี่ฮะนี่คือชุดแรกนะครับ ชุดที่สองจะเป็น สี่สี่ สี่ห้า สี่หกครับ สองตัวสุดท้ายนะฮะสามแปด สามหกครับ หลักร้อยมีอะไรกันบ้างครับสาม สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ปิดท้ายด้วยสาม สาม สี่นะฮะ หลักร้อยให้สามตัวเด่นให้สาม การวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆครับ